สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมะเหมี่ยวเล่าให้ฟัง EP สามสิบ หากเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate ให้กับช่อง เหมียววายุเสือพอวา จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องที่หนึ่งรักวุ่นวุ่นของสาวซุ่มซ่ามนะ บริษัทแห่งหอหนึ่งในเมืองใหญ่ ที่มีผู้คนมากมายแออัด บริษัทแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดในการทำงานทุกคนต้องมีระเบียบและเข้างานให้ตรงเวลามีวินัย และวันนี้ก็มาถึง วันนี้เป็นวันที่พนักงานทุกคนต่างตื่นเต้น เพราะเป็นวันที่จะมีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานที่นี่เป็นวันแรก นั่นคือน้ำฝน สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ น้ำฝนยิ้มกว้าง หลังจากแนะนำตัวเสร็จพลาง ยกมือไหว้รุ่นพี่ทุกคน และในตอนนั้นเองที่น้ำฝนกำลังจะเดินไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง น้ำฝนก็สะดุดเข้ากับ สายไฟที่เกะกะอยู่ที่พื้น โอ้ย น้ำฝนร้องเสียงดังออกมาพร้อมล้มลงไปทั้งตัว ทำให้เอกสารแฟ้มงานในมือของน้ำฝนกระจัดกระจายไปทั่วโต๊ะ และแถวแถวรอบข้างเธอ รุ่นพี่ทุกคนที่โต๊ะทำงานใกล้ๆต่างยิ้มให้กับความซุ่มซ่ามของน้ำฝน แต่ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาช่วยน้ำฝนคนแรก พี่เอกหัวหน้าแผนกงานของน้ำฝน พี่เอกที่มีใบหน้าเข้มขรึม ดูน่าเกรงกลัวของเหล่าลูกน้อง เขาหยิบเอกสารที่ตกอยู่ที่พื้นรวบรวมยื่นให้น้ำฝนพร้อมกับยิ้มอ่อนๆให้เธอไม่เป็นไรครับ เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ น้ำฝนที่เห็นรอยยิ้มมันก็ทำให้น้ำฝนใจเต้นแรง วันต่อมาความซุ่มซ่ามของน้ำฝนก็ยังมีให้ได้เห็นบ่อยๆ พอถึงในช่วงพักเที่ยงพนักงานต่างพากันไปทานอาหารที่โรงอาหารของบริษัท น้ำฝนก็เช่นกัน เธอกำลังเก็บงานที่วางอยู่บนโต๊ะ เตรียมตัวจะไปโรงอาหาร พอน้ำฝนหันหลังก็ชนเข้ากับพี่ๆที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อุ้ยขอโทษค่ะพี่พีทพีทยิ้มอ่อนให้กับความเปิ่น ไม่เป็นไรครับ พี่ผิดเองที่มาเงียบๆไม่ได้ส่งเสียง พี่พีทมีอะไรหรือเปล่าคะ พอดีหนูกำลังจะไปกินข้าวนะคะ พี่พี่ส่ายหน้าไม่มีอะไรพอดีพี่เห็นยังอยู่ข้างบนเลยจ้ะ ชวนไปกินข้าวด้วยกันน่ะ น้ำฝนพยักหน้ารับแล้วทั้งคู่ก็พา กันเดินลงไปกินข้าวที่โรงอาหาร นั่นคือจุดเริ่มต้นของน้ำฝนที่ได้รู้จักพี่พีทหลายๆเรื่องที่ต่างออกไปจากหน้าตาที่ดูเข้มขรึมตลอดเวลา และในช่วงบ่ายก็คงไม่พ้นความซุ่มซ่ามของน้ำฝนที่มีตลอด น้ำฝนดันกดปุ่มผิดระหว่าง present ข้อมูล ทั้งยังเผลอทำกาแฟหกใส่แป้นพิมพ์ แต่ทุกครั้งที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น น้ำฝนก็มักจะได้รับความช่วยเหลือและกำลังใจจากรุ่นพี่และเพื่อนร่วมงานรวมถึงพี่ๆเสมอ ทำให้น้ำฝนรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวของเพื่อนเพื่อนร่วมงาน และดูเหมือนจะเป็นพี่ๆที่ให้ความช่วยเหลือเธอบ่อยครั้งที่สุด พี่พีทเป็นคนใจเย็นและยิ้มอย่างอดทนเมื่อเห็นน้ำฝนทำตัว ซุ่มซ่ามหลายๆ ครั้ง จนในที่สุดความใกล้ชิดนั้นเริ่มที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเกินคำว่าเพื่อนร่วมงานวันต่อมา หลังจากที่ประชุมสำคัญเสร็จ น้ำฝนที่ดูเหมือนจะกำลังเครียดกับความผิดพลาดที่เธอทำระหว่างการประชุม และกำลังขอโทษทุกคนในห้องประชุม พี่พีทก็เดินเข้ามาตบบ่าน้ำฝนเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกครับ ทุกคนผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น ที่สำคัญกว่าคือเราต้องเรียนรู้จากมัน และน้ำฝนเองก็ตั้งใจทำงานมากๆ พี่เห็น ทุกคนเห็นพวกเราภูมิใจในตัวน้ำฝนนะ คำพูดของพี่พีททำให้น้ำฝน รู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้น น้ำฝนยิ้มให้พี่พีทเบาๆ แม้ว่าในใจจะ ยังรู้สึกประหม่าอยู่บ้าง แต่เธอกลับรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากวันนั้นที่พี่พีทให้กำลังใจน้ำฝน ความสัมพันธ์ระหว่างพีทและน้ำฝนก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป พวกเราเริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม อย่างเช่น กินข้าวเที่ยงร่วมกัน หรือการทำงานล่วงเวลาของน้ำฝน พี่พีทก็จะคอยอยู่ช่วยเหลือเธอตลอด พี่พีทและน้ำฝนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น เริ่มรู้จักอะไรหลายอย่างที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานของบริษัท น้ำฝนเริ่มสังเกตเห็นว่าสายตาของพี่พีทที่มักจะมองมาที่เธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนและยังคอยช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆอย่างการยกเอกสาร หรือสอนงานใหม่ๆที่เธอยังไม่ชำนาญ ทั้งคู่มักจะคุยกันมากกว่าเรื่องงาน ไม่ว่าจะเรื่องชีวิตส่วนตัว ความฝัน หรือบางทีก็มีแซวมุกฮาๆบ้าง วันหนึ่งหลังเลิกงาน พี่พีชก็เอ่ยปากชวนเธอไปทานอาหารเย็นที่ร้านประจำของเขา พีทพาน้ำฝนมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่มุมสงบในเมือง ร้านมีบรรยากาศอบอุ่น แสงไฟสลัวๆและมีกลิ่นหอมของพิซซ่าอบใหม่ ทำให้ฝนทั้งตื่นเต้นและรู้สึกผ่อนคลาย พี่พีชชอบมาที่นี่บ่อยหรอคะ น้ำฝนถามพลางมองไปรอบๆร้าน ใช่ครับ พี่ชอบมาที่นี่เวลาคิดงานไม่ออก หรืออยากผ่อนคลายหาที่เงียบๆ พีชตอบพลางก้มดูเมนู แล้วน้ำฝนชอบทานอะไรเป็นพิเศษหรอ น้ำฝนนิ่งคิด ไปครู่หนึ่งก็ตอบ แล้วแต่พี่พีชเลือกให้เลยค่ะ น้ำฝนไม่ถนัด น้ำฝนยิ้มแห้งๆ ก็ไม่เคยมานั่งกินอะไรแบบนี้นี่นา ทุกทีอยากกินก็สั่งในมือถือให้เขามาส่งแล้วก็นั่งกินไปดูซีรีส์ไป หลังจากสั่งอาหารเสร็จ ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันอย่างลื่นไหลเป็นธรรมชาติ น้ำฝนรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้พี่พีแตกต่างจากที่บริษัท คือความสบายๆและอารมณ์ขันที่ไม่ค่อยจะมีนักในเวลางาน แล้วก็มีพิซซ่าถาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีสยืดยาว พีชตัดแบ่งพิซซ่าให้น้ำฝน น้ำฝนรู้สึกถึงความใกล้ชิดเมื่อมือของพีชสัมผัสกับเธอเบาๆระหว่างส่งจานให้ ความอบอุ่นเล็กๆที่แผ่ออกมา จากการกระทำนั้นเผลอทำให้น้ำฝนรู้สึกใจเต้นแรง จากวันนั้นมาทั้งคู่ก็ออกไปทานอาหารด้วยกันบ่อยมากขึ้น และแต่ละวันมักจะมีเรื่องพูดคุยที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้น เช่น พีชเริ่มเปิดใจพูดถึงการกดดันในเวลางานและชีวิตส่วนตัว ส่วนน้ำฝนก็พูดเรื่องความใฝ่ฝันของตัวเองและความตั้งใจของตัวเองเหมือนกัน จนมาวันนี้ก็ล่วงเวลางานมาก แล้วพีชเดินมาส่งน้ำฝนที่รถ ขอบคุณนะคะที่คอยช่วยเหลือตลอดเลย พีชที่เห็นแบบนั้นก็ตอบไม่เป็นไรหรอก พี่เองก็ต้องขอบคุณน้ำฝนนะที่คอยสร้างสีสันให้กับที่ทำงานและชีวิตของพี่ด้วย ทั้งคู่มองหน้ากันครู่หนึ่ง มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งแต่เรียบง่าย จริงๆแล้วพี่คิดว่าความรู้สึกของเราคงไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานอีกต่อไป น้ำฝนคิดเหมือนกันไหม น้ำฝนที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าเบาๆ เธอรับรู้ได้ถึงความจริงใจในสายตาของพีท หลังจากนั้นมา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปอีกขึ้น พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานแต่กลับกลายเป็นคนสำคัญในชีวิตกันและกัน ถึงน้ำฝนจะยังทำตัวซุ่มซ่ามอยู่เสมอ แต่พีทก็มองว่านั่นก็เป็นเสน่ห์ของเธอไปอีกอย่างโดยฉบับของเธอ เรื่องที่สอง ป่วนข้างบ้านบ้านหลังที่สิบห้า และบ้านหลังที่สิบหก อยู่ติดกันบนถนนสายเงียบสงบในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่เพียงแค่เพื่อนบ้านสองบ้านนี้ก็สร้างความวุ่นวายให้กับทั้งซอย บ้านหลังที่สิบห้า เป็นของคุณป้าช่อผกา หญิงวัยกลางคนที่มีนิสัยขี้บ่นและพิถีพิถันไปซะทุกอย่าง ทุกเช้าคุณป้าช่อผกาจะล้างลานบ้าน จัดดอกไม้และตัดแต่งต้นไม้ให้เรียบร้อย เธอชอบความเป็นระเบียบและความเงียบสงบเป็นอย่างมาก ข้างบ้านเธอคือบ้านหลังที่สิบหกของคุณลุงพล หัวหน้าครอบครัวเสียงดังผู้มีงานอดิเรก คือการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์แปลกจากของเก่าในโรงรถ ลุงพลมักจะส่งเสียงดังจากการใช้เครื่อง มือทุกเช้า ไม่ว่าจะเป็นเสียงตอกตะปูเลื่อยไม้ หรือแม้แต่การขุดหลุมอะไรสักอย่างโดยไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาทำอะไรอยู่ โธ่ คุณลุงพล ป้าช่อผกาบ่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดังรบกวน มันเช้าเกินไปแล้ว คนเขาจะพักผ่อนกัน ป้าช่อผกาตัดสินใจว่าเธอจะต้องจัดการกับปัญหานี้ให้ได้ จึงเดินไปที่บ้านของลุงพล พร้อมกับเคาะประตูเสียงดัง คุณลุงพล ช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมคะ มันเช้าจนคนในบ้านฉันสะดุ้งตื่นหมดแล้ว ลุงพลที่กำลังติดตั้งกล้องส่องดูดาวแบบทำเองหันมายิ้มกว้าง แล้วตอบด้วยน้ำเสียงอารมณ์ดีว่า อ๋อ ขอโทษทีนะครับ ป้าช่อ ผมก็ไม่คิดว่าเสียงมันจะดังขนาดนั้น แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ได้ลดเสียงลงเลย แถมยังดูเหมือนจะเพิ่มความสนุกในการประดิษฐ์ของเขามากขึ้นอีก วันรุ่งขึ้นป้าช่อผกาจึงตัดสินใจทำสวนเพิ่มเป็นสองเท่า เธอคิดว่าถ้าลุงพลยังส่งเสียงดังได้ เธอก็จะทำให้สวนของเธอสวยจนลุงพลต้องหยุดมอง เธอตั้งใจจัดสวนดอกไม้ด้วยความละเอียด แต่แล้ววันนั้นเอง ลุงพลก็ปล่อยของใหม่ออกมา หุ่นยนต์คุมสวนที่เขาประดิษฐ์จากชิ้นส่วนเก่าๆ และเสียงดังโครมครามของมันก็ทำให้ป้าช่อผกาถึงกับตะลึง คุณลุงพล นี่มันเสียงอะไรอีกเนี่ย ป้าช่อผกาบ่น อีกรอบนี่คือหุ่นยนต์ตัดหญ้าแบบอัตโนมัติครับป้า ดูสิตัดหญ้า เสร็จภายในสิบนาทีเอง ลุงพลพูดด้วยความภูมิใจ พลางเปิด โชว์ให้ป้าช่อดู เจ้าหุ่นยนต์ค่อยๆคลานไปทั่วสนาม แต่มันดันล้มลงและพุ่งชนต้นไม้ของป้าช่อจนเกือบจะหัก ด้วยความโกรธจัด ป้าช่อผกาวางแผนจะบุกไปบ้านลุงพลอีกครั้ง แต่เมื่อเธอเคาะประตู ลุงพลก็เปิดออกมาพร้อมกับใบหน้ายิ้มแย้ม และยื่นของบางอย่างให้เธอเป็นกระถางต้นไม้ดอกทานตะวัน ที่ทำจากเศษวัสดุเหลือใช้ นี่คือการขอโทษจากผมนะครับป้า ผมขอโทษที่รบกวน ขอให้ทานตะวันนี่เป็นของขวัญสำหรับความสงบที่กำลังจะเกิดขึ้น ป้าช่อผกาไม่สามารถกลั้นหัวเราะได้ เธอรับกระถางนั้นมาและตระหนักว่าลุงพลไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนจริงๆ มันเป็นแค่การเล่นสนุกของเขาหลังจากนั้นทั้งสองบ้านก็ต่างหัวเราะ ไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแทนที่จะทะเลาะกันอีก และลุงพลก็เริ่มแบ่งปันของประดิษฐ์แปลกๆกับป้าช่อ เช่นเครื่องพ่นสำหรับสวนดอกไม้ ส่วนป้าช่อก็ปล่อยให้ลุงพลประดิษฐ์ไปโดยไม่บ่นอีก แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะจู้จี้เรื่องเสียงอยู่ดี ในที่สุดแม้ทั้งสองคนจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่พวกเขาก็เริ่มเข้าใจและยอมรับกันมากขึ้น บางครั้งเสียงดังของลุงพลก็กลายเป็นเสียงที่ทำให้ป้าช่อผการู้สึกเหมือนชีวิตมีสีสันขึ้น ขณะที่ความเป็นระเบียบของป้าช่อผกาก็ทำให้บ้านของลุงพลดูสวยงามขึ้นเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าให้ฟัง อี พี สามสิบ หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจโดเนทสนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ